กุหลาบแดงขายดอกเท่าไหร่
$10
โอเคไม่แพงเท่าไหร่ ยูพอจะทราบไหมว่า ถ้าเราจะส่งดอกกุหลาบให้คนรักแค่ดอกเดียวนี่ มันแทนความหมายอะไรได้มั่ง
ในชาตินี้จะรักเธอคนเดียว
แล้วถ้าดอกกุหลาบ9ดอกล่ะ
แทนความหมายว่ารักกันยาวนาน
แล้วถ้าไอมอบดอกกุหลาบให้คนรักถึง 9,999 ดอกล่ะ
แฮ่แฮ่แฮ่นั่นหมายความว่าคุณต้องเป็นคนรวยมาก
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงนานตั้งหลายชั่วโมงกว่าหมู่จะให้สัญญาณพวกมันรู้ตัวหรือไง
เปล่าครับผม พวกมันไม่ระแวงเลยสักนิด ผมก็ทำฟอร์มเล่นพนันไป แอบมองสำรวจไปตามแผนที่วางไว้นั่นแหละครับ
ก็แล้วทำไมถึงนานเกินเหตุนักล่ะ โมรู้ไหมตำรวจกับนักข่าวรอกันจนเริ่มเครียดเลย
แฮ่แฮ่แฮ่คือพอดีผมมือขึ้นตั้งแต่เริ่มเล่นเลยครับ จะเลิกก็เสียดาย โดยเล่นไปเรื่อยๆ พอเริ่มเสียจึงค่อยให้สัญญาณกับท่าน แฮ่ดีนะ ที่ท่านนำกำลังบุกเข้าไปทันที ไม่งั้นไอ้ที่เล่นได้ตอนแรกๆ ไม่เหลือแน่ๆเลยล่ะครับ
ที่บ้านฉันนะสามีเขาเพิ่งซื้อเครื่องซักผ้ามาใหม่แถมมันใช้งานง่ายจริงๆเลยล่ะ แค่เอาผ้าใส่เข้าไปกดปุ่มแล้วก็รอเอาไว้แขวนราวเท่านั้นเอง
โอ้ยแค่นี้ก็ทำมาคุยที่บ้านของฉันใช้รุ่นสั่งงานด้วยเสียงมาตั้งนานแล้วนะเธอ ฮะ ที่บ้านเธอใช้รุ่นไฮเทคขนาดนั้นเชียวหรือ แน่นอนฉันเพียงแต่พูดว่าที่รักจ๋าเดี๋ยวซักผ้าให้หน่อยนะจ๊ะเท่านี้ก็เรียบร้อย
ใครอยากให้เจ้าแต่งงานไหม
อย่าพูดอย่างนั้นสิป๋า
เอาเสื้อผ้าดีๆของข้าให้เขาทั้งหมด เพื่อว่าเวลาเขาพาเจ้าไปไหนมาไหนจะได้ดูภูมิฐานหน่อย
ป๋าก็อย่าพูดอย่างนี้สิพูดอะไรก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละหนูจะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
ทำไมจะไม่ได้
ป๋าก็ใส่ไซส์ M เขาใส่ไซส์ XL นะ
คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคุณกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายอาจตายได้ตลอดเวลา เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะคุณเป็นคนเชื่อคนง่ายและก็งมงายไม่เข้าท่านะสิ
จริงเหรอครับหมอแล้วผมต้องทำยังไงครับ ผมยังไม่อยากตาย
ก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกนะ แค่มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดถ้าไม่อยากตาย จริงเหรอที่ว่าเธอกำลังจะกลับไปรับมรดกมหาศาลนะ จริง ทำไมเหรอ ตายกำลังจะเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้ว ดูเธอไม่ตื่นเต้นเลยสักนิดนะ ก็ไม่รู้จะตื่นเต้นไปทำไม จะบอกให้ที่ว่ามรดกมหาศาลนะ ความจริงคือพ่อฉันชื่อสาร เคยบวชอยู่หลายสิบปีเลยได้เป็นมหา พอสึกออกมาไม่ทันไรก็เสีย สมบัติของพ่อก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากหนังสือธรรมะ ที่กองอยู่เต็มบ้านนั่นแหละสมบัติมหาศาลล่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้แล้วกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ